หากอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจต่ำกว่าอัตราการเพิ่มขึ้นของประชากร อัตราการครองชีพของประชากรจะเลวลงข้อนี้ตอบอะไรกันมา ถูกหรือผิด ทำไมตอบถูกอ่ะ หรือว่าตอบผิด
เศรษฐกิจตกต่ำนี่ก็คือเงินฝืดใช่ไหมครับ เงินฝืดของก็ยิ่งจะถูกลง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราไปถึงเงินฝืดก็ได้เงินเฟ้อเงินฝืดเอาไว้เรียนเศรษฐศาสตร์มหภาค เอาอันนี้ก่อน เอา ไอ้พูดกันง่ายๆอ่ะดิตอนนี้เราเรียนแค่จุลภาคอยู่อย่าไปเพิ่งไปพูดถึงเงินเฟ้อเงินฝืด
จะแย่งทรัพยากร น่าจะแย่ง
ยกตัวอย่างอะไรที่มันง่ายๆหน่อยได้ไหม เอาแบบชาวบ้านชาวบ้าน
ก็ฝั่งหนึ่งมันขึ้นแล้วอีกฝั่งหนึ่งลงมันเลยตกสวนทางกัน
เดี๋ยว
แย่ง แย่งของก็เลยแพงขึ้น
ผมถามสู่เลิกเข้าใจเพื่อนพูดป่ะ
คนขึ้นนั่นแหละ
โอ้ ถ้าทางสู่เลิกไม่พูดไม่เข้าใจที่ผมพูดด้วยแหละ ไม่ได้เพื่อนไม่เพื่อนอย่างเดียว ยกตัวอย่าง สู่เลิกที่บ้านมีในครอบครัวมีกี่คน
สี่ 7 คน
7 คนมีพ่อมีแม่ป่ะในครอบครัว
มีครับ
มีพ่อมีแม่ใช่ป่ะ
ตากับยายแล้วก็น้องสาว
มีตากับยายกับน้องสาว
แล้วก็น้าสาว
น้าสาวอ่ะใครทำงานบ้างในครอบครัว
มี
ตาคนเดียว
แม่ เออ ไม่ใช่ พ่อกับแม่แล้วก็น้าสาว
เอาอ๋อคือในครอบครัวใหญ่มากมีพ่อแม่มีตายายมีน้องสาวน้าสาวอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่
ก็อยู่ที่กรุงเทพคนหนึ่งอะครับแล้วก็ ก็แยกเหมือนกันนะ
อ๋อเป็นคนกรุงเทพจะบอกว่างั้นเถอะเป็นคนกรุงเทพอ๋อโอเค ที่บ้านใครทำงานบ้าง
พ่อแม่แล้วก็น้าสาว
พ่อแม่น้าสาว พ่อแม่ของน้าสาว
ไม่ใช่ครับน้าสาวก็คือน้องของแม่ครับ
โอเค พ่อแม่แล้วก็น้าทำงานกัน3 คนโอเคจบตอนนี้เป็นไงบ้างสภาพเศรษฐกิจที่บ้าน
ก็โอเค
รู้ได้ไงว่าโอเคอ่ะ
ก็บางครั้งมันก็ฝืดเคืองอะไรเงี้ย
<laughs> คือว่า บางครั้งก็ฝืดเคืองนะเอาสมมติว่าฝืดเคืองบ้างดีบ้างปนเปกันไปเรื่อยๆฮะ วันหนึ่งสุภเลิก ไปได้เสียผู้หญิงขึ้นมา ปฏิสนธิแล้วขณะเรียนเลยมีลูกแฝดออกมา7 คน โอ้ ง่ายมากตั้งชื่อลูกเลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ สุภเลิกจะมีปัญญาเลี้ยงลูกป่ะ โอ้โหไม่ต้องคิดหรอกว่ะ เขามีการคิดด้วย สุภเลิกไม่มีปัญญาคิดเลยเพราะว่าตัวเองไม่ทำงานก็เอาลูกไปไว้เลี้ยงในครอบครัวอีกจากครอบครัวที่มีอยู่เดิมอยู่เท่ากับ7บวกอีก7เป็น14แต่รายได้ยังเท่าเดิม
9 คนครับมี9คนมีป้า
งั้นยกตัวอย่างสุภเลิกไม่ค่อยได้แล้วมันเริ่มแตกรายละเอียดขึ้นมาเยอะ เดี๋ยวเราจะเข้าใจกันยากเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันถ้าคนในบ้านสุภเลิกมันมีมากขึ้นอ่ะแต่รายได้ของคนในบ้านยังทำงานอยู่เท่าเดิมอ่ะก็ต้องแบ่งเงินไปให้กับอีกหลายๆคนใช่ไหมเศรษฐกิจก็ย่อมตกต่ำเอาง่ายๆแค่นี้พอนะโอเคเข้าใจแล้วเป็นคนกรุงเทพ สรุปข้อ 3ตอบถูก
ทำไมอะครับ
เอาอย่างนี้ละกันสุภเลิกยกตัวอย่างสุภเลิกนั้นข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนบ่อยๆเอาอย่างผมเลยละกัน ผมเนี่ย มีแฟนผมกับผม2คนทุก2คนนี้ก็ทำรายได้กันสมมติว่ามีรายได้เดือนละ10,000 บาท2คนก็20,000ผมก็มีรายได้อยู่แค่นี้ก็ใช้จ่ายกันตามอัธยาศัยแค่นี้ วันหนึ่งมีลูกออกเกิดขึ้นมา3คน รายได้ผมยังเท่าเดิมอยู่ใช่ปะ ก็แปลว่ายังไงอ่ะ ผมอาจจะใช้จ่ายเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เพราะจะต้องเอาเงินไปซื้ออะไรบ้าง หรือนมแต่เมียผมมีอยู่นะนม เอาซื้ออื่น ซื้อผ้าอ้อมซื้ออะไรจะรายจ่ายต่างๆมันเพิ่มขึ้นไงถามว่าผมจะมีใช้เงินได้เหมือนเดิมก็ไม่ได้แล้วเพราะว่า อยากจะพาแฟนไปดูหนังตอนคืนพาไปเที่ยวอะไรก็ต้องลดลงแล้วเพราะว่าประชากรมีเยอะขึ้น เศรษฐกิจก็เลยฝืดเคือง นอกจากผมจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าลูกที่เพิ่มขึ้น